สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ วันนี้นุ่นจะตำนี่นะคะ ตำมะม่วงนะคะตำมะม่วงกับน้ำปลาร้าบองแตนนะคะ ถ้ามีน้ำปลาร้าบองแตนก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ รับรองว่านุ่นตำอร่อยแน่นอนค่ะ ตำพริกก่อนนะคะตำพริกกระเทียมก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ตามพริกละเอียดนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บเสร็จแล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ น้ำปลานะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าบองแตนนะคะ หอมมากเลยนะคะ โอ้ย กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ใส่มะนาวลงชิ้นนะคะ ไม่ต้องบีบมากนะคะ ให้มันมีกลิ่นมะนาวนะคะ เปลือกมะนาวนะคะ ชิ้นสองชิ้นนะคะ เพราะว่า เปลือกมะนาวมันหอมดีนะคะ มะม่วงมันเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่มะนาว ไม่ต้องบีบมะนาวหรอก ใส่แค่เปลือกแบบ ให้มันกลิ่นหอมนะคะ ให้มันมีกลิ่น โอ้โห ดูสิคะ เติม นิดหนึ่งนะคะ น้ำปลาร้านะคะ โอ้ น่ากินมากเลยนะคะ ชิมนะคะ อร่อยนะคะ พอดีมากเลย ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ เทใส่จานแล้วนะคะ ใส่จานเดิมนะคะ ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มะม่วงตามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมากเลยเดี๋ยวไปเอาแตงกวานิดนึงนะคะ นี่เอาแตงกวามานะคะ ตำ มะม่วงอร่อยมากไม่ต้องใส่ น้ำปลาเยอะนะคะเพราะเราจะกินเล่นๆนะคะนุ่นใส่น้ำปลานิดเดียวนะคะ มะนาวหั่นแล้วก็ใส่ไปทั้งชิ้นเลย เพราะ อยากได้กลิ่นเปลือกมะนาวเฉยๆนะคะ เปลือกมะนาวทำมันหอมนะคะ อร่อยค่ะ น้ำปลาร้าอร่อย กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เวลานี้ต้องกินตำมะม่วง ตำอะไรก็ตามนะนุ่นชอบกินหมดละ อร่อย เข้ากันมากแล้วก็แตงกวาเนี่ย แซ่บ ตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ เดี๋ยวกินต่อนะคะ ฝากดูช่องนุ่นแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนุ่นนะคะ นุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย